สาวๆดู palette ที่ฉันซื้อมาสิมันสวยมากๆและที่สำคัญเลยนะฉันมีทุกสีเลยอะ
ใช่กิกิมันสวยแต่มันสดนะถ้าแต่งหน้าสีสดขนาดนี้ที่โรงเรียนไม่ได้
แล้วไงนาตาชาดูสีสวยๆพวกนี้สิสีนี้หรือสีนี้ดีฉันว่าสีนี้สวยนะ ตาเธอเป็นประกายและสวยมากเลยล่ะจูลี่ฉันว่าเธอน่าจะลองสีอื่นดูบ้างนะ อ่าฮะ
แต่น่าฉันบอกเลยว่าฉันน่ะแข็งแกร่งสุดๆ ครั้งหนึ่งมี20 คนลุมฉัน แต่ฉันก็จัดการได้ภายใน2 นาที
ดีมากฉันดีใจจริงๆที่ได้เป็นแฟนเธอฉันรู้ตลอดแหละว่าเธอน่ะคืออัศวินขี่ม้าขาวแสนหล่อเท่ที่คอยปกป้องเจ้าหญิงอย่างฉันเสมอมา
แน่นอน
นี่มารูเซียฉันขอยืมเงินหน่อยสิฉันสั่งชุดราคาแพงมากแล้วมันอยู่ที่ไปรษณีย์แล้วเนี่ย
ไม่แน่ใจสิไลล่า
นะมารูเซีย
แล้วเธอต้องการเท่าไหร่
200
ได้
ขอบคุณนะ
พวกนายได้กลิ่นอะไรเหม็นๆไหมอ่ะ
ไลล่าฉันได้กลิ่นอะไรเหม็นๆด้วย
โอ้ให้ตายเถอะ 9A จริงเหรอเนี่ย
ฉันจะลองปาสีนี้ดูนะ
ถ้าเธอได้กลิ่นนั้นแล้วก็นั่นก็เป็นความผิดของพวกเธอนั่นแหละ
เธอนั่นแหละทำหยุดโบยพวกเราสักทีหนึ่งเถอะสาวๆฉันว่าฉันรู้แล้วแหละว่าอะไรที่เหม็นน่ะ
นี่เธอยังกินข้าวเกรียบปูอยู่ใช่ไหมนะฮะ
พวกเลิกเอาข้าวเกรียบปูมากินที่โรงเรียนได้แล้วน่ะที่นี่เหม็นก็เพราะพวกเธอนั่นแหละ
กลิ่นมันมาพร้อมกับพวกเธอตลอดเลยนะ 9A
มันอย่างเหม็นเลย
โคตรเหม็นเลย
แตงทำใจดีๆไว้นะ
เขาเจ็บได้เพื่อเธอ
เราจะไปห้องพยาบาลด้วยกันและทุกอย่างจะโอเคขึ้น
ถ้าได้ไปพวกเขาต้องโทรเรียกพ่อแม่ฉันแน่เลยอ่ะโอ้อาเทมมาแล้ว
อย่านะ
โอ้อาเทมนั่นใครทำนายอ่ะให้ฉันช่วยนายไหม
ฉันแหละหวังอะไรอย่างอื่นจากอาเทมไม่ได้เลยจริงๆ
บางครั้งก็ตาซ้ายบางครั้งก็ตาขวา
ว้าวแล้วขอน้ำเน่าอะไรเนี่ย
อย่าหน้าแบกอาเทมด้วยล่ะใช่ตานี่อย่างเขียวเลย
หุบปากแค่นิดเดียวเองอาเทมกับฉันคบกันแล้วตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
ใช่พวกเราคู่กัน
อย่างเจ๋ง
อย่างเจ๋งในที่สุดว้าวข่าวใหม่เลยนะเนี่ย
รู้แล้วว่าใครเป็นเหตุให้อาเทมตาเขียวอ่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อยอาเทมคือฮีโร่ของฉันต่างหาก
ใช่ฉันคือฮีโร่
เดี๋ยวฉันเล่าเรื่องสุดยอดให้ฟังนะพวกเราอยู่ที่โรงเรียนจนกระทั่งค่ำที่หน้าประตูนั่นแหละที่พวกเราโดนทำร้าย
แล้วพวกนั้นก็เอาโทรศัพท์ฉันไปด้วย
อาเทมต่อสู้อย่างกล้าหาญอย่างกับพระเอกหนังแอคชั่นเลย
อย่าหน้าประตูไหนล่ะเราจะได้ไม่เดินไปที่นั่นตอนมืดๆและจะได้ไม่โดนถ่ายโทรศัพท์ด้วย
ได้ยินไหมดีมากถ้าพวกเราอยู่ที่นั่นฉันต้องปลอดภัยแน่ๆเธอจะช่วยฉันแน่ใช่ไหมจ๊ะที่รัก
แน่นอนอยู่แล้วสิ
สาวๆเราจะไม่ไปที่หน้าประตูนั่นแล้วนะใช่น่ากลัวสุดๆเลยไลล่าเราจะไปที่หน้าประตูนั่นวันนี้เราจะได้รู้ว่าใครเป็นคนทำ
ใช่น่ากลัวสุดๆเลย เธอไปคนเดียวไม่เกี่ยวกับฉันนะ
ฉันจะไปกับเธอเองมารุเซียแต่น่าเธอน่ะโชคดีที่มีฉันเป็นแฟนแฟนของยายนั่นน่ะกระจอกแค่โดนหมัดเดียวก็ร้องไห้แล้วมั้งน่ะ
ดีมากเลิกโม้ฉันรู้ว่านายน่ะขี้ขลาดนายไม่กล้าเดินผ่านประตูตอนมืดหรอกอย่า
โอ้ยตาฉัน
อาเทมไปห้องน้ำกันเถอะ
อย่าหน้าฉันรู้นะเธอน่ะอิจฉาแฟนฉันที่แข็งแรงปกป้องฉันได้ต่างจากแฟนเธอที่ขี้ขลาดแค่นั้นเองน่ะ
ใช่ไดอาน่าพูดถูกเลย
อือหือดีมากไม่กลัวแม้แต่ผีเลยนะ
หรือแม้แต่กระทั่งมาเฟีย
ใช่ดีมากเธอน่ะเจ๋งมากไม่เหมือนเจ้าขี้ขลาดคนนั้นเขาไม่ขี้ขลาดซะหน่อย
เจอกันที่หน้าประตู คอสเตียตัดสินใจได้ยังเราจะไปที่สุสานหลังเลิกเรียนสุสานไหนอาเทมไม่เอาน่าไปดูหนังกันดีกว่าบ้าเอ้ยพอไดอาน่ากลับไปคบกับดีมาฉันก็ไม่มีใครไปสุสานด้วยเลยโอ้ยเจ็บจังเจ็บชะมัด
ไม่ต้องห่วงนะอาเทมล้างน้ำสักหน่อยก็จะดีขึ้นเองนี่พวกนายหลีกไปเดี๋ยวนี้ฉันจะใช้น้ำมาล้างตาอาเทมนะยะ
พระเจ้าบ้าเอ้ยใครทำนายเนี่ย
เปล่าสักหน่อยอาเทมน่ะปกป้องฉันจากพวกโจรที่ดักอยู่หน้าประตูตอนมืดต่างหากหลีกไปได้แล้วฉันจะใช้น้ำ
งั้นเหรอจ้าคุณหนูตาช้ำแต่ไกลเลยนะ ขี้แพ้ ยาน่า
อาแทบไม่ร้องนะเจ็บมากไหม
พวกเขาล้อฉันกันน่ะ
เดี๋ยวเราล้างน้ำสักพักแล้วมันจะดีขึ้นแน่ไม่ต้องห่วงนะ
พวกนั้นเรียกฉันว่าขี้แพ้
เออก็ใช่พวกเขาพูดแหละ ไปเถอะฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ
อะไรล่ะ
นายไม่ขี้แพ้หรอกนะเราจะสร้างไอ้ขี้แพ้คนใหม่มาแทน
แล้วจะเป็นใครล่ะยาน่าแล้วยังไงอะ
อาแทมเธอต้องนั่งฟังฉันก่อนมาเร็ว ไอ้ขี้แพ้น่ะไม่ใช่เธอแต่คนที่จะเป็นไอ้ขี้แพ้น่ะมันก็คือน้องชายของฉันดีม่านั่นเอง
ยังไงอ่ะก็เขาเก่งอ่ะเขาสู้กับมาเฟียได้เลยนะ
เก่งเหรอเขาไม่เคยสู้กับมาเฟียด้วยซ้ำอ่ะถ้าเขาเจอจริงเขาหนีหางจุกตูดทิ้งแดน่าอยู่คนเดียวแน่
งั้นเราจะจ้างมาเฟียเหรอ
ไม่จ้างที่ไหนกันเราแค่ล็อกประตูขังดีม่ากับไดอาน่าไว้ที่โรงเรียนแล้วไดอาน่าก็จะเห็นเอง
ตอนกลางคืนเหรอ
แน่นอนอยู่แล้วนี่เย็นแล้วเนี่ย เอาล่ะพวกตอนนี้พวกเราก็รู้แล้วว่าใครมันคืออาเทพแห่ง 10G อันนะเขามันขี้ขลาดเขาปกป้องยาน่าจากโจรไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ แค่แถช่วยแฟนนั่นแหละไม่เหมือนกับดีม่าของฉันหรอก
สาวๆถ้าเธอต้องการฉันปกป้องพวกเธอได้ด้วยนะถ้าใครมากวนแล้วก็บอกฉันได้เลยเพื่อนฉันมีข่าวมาบอกด้วยละใช่ยาน่ากำลังช่วยตาเขียวๆของอาเทมละรอยเขียวตั้งแต่นี่จนถึงนี่เลยอ่ะ
เรารู้แล้วอาเทมแค่อวดดีเท่านั้นแหละแต่ดีมากของฉันไม่
ใช่ฉันเก่งใช่เราเก่งกว่า 10G เยอะเลยแม้อายุจะน้อยกว่า1 ปีก็เถอะ
สาวๆฉันมีไอเดียสุดปังปุริเย่มานำเสนอ กิกิอย่าบอกนะว่าจะซ่อนตัวแล้วรอพวกมาเฟียไปทำร้ายสักคนอ่ะเนาะ
ใช่เราจะถ่ายรูปด้วย
นี่พวกเธอไม่เข้าใจเหรอพอเราถ่ายได้เราก็จะเป็นฮีโร่
สมเพชตัวเองชะมัดเลยอ่ะพวกนั้นคิดว่าฉันเป็นขี้แพ้
อาแทบไม่ร้องนะทุกอย่างจะดีขึ้นเองเขารักเตงนะพวกเราต้องคุยกันเดี๋ยวนี้
อะไรนะยาน่า
ไปห้องพยาบาลหรือยังอะอาเทม
อาเทมนายตาเขียวกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ถ้าเขาไปห้องพยาบาลพ่อแม่เขาต้องรู้แน่ นั่นก็เพราะ
ฉันมันขี้แพ้
ไม่ใช่ฉันหน่อยเราต้องแสดงให้พวกนั้นรู้ว่าเขาไม่ใช่ขี้แพ้แต่เป็นดีม่าต่างหากล่ะเราจะล็อกประตูขังไดอาน่ากับดีม่าที่โรงเรียนอย่าน่านั่นเป็นแผนที่ดีมากเราต้องสั่งสอนพวกนั้นซะบ้าง
ใช่แล้วพวกเราน่ะมาเป็นแก๊งและขี้แพ้มันไม่ใช่ชื่อของเรา
อาเทมถ้านายขี้แพ้เราจะเตะนายออกจากกลุ่มเลยนะเตะออกเหรอ
ไม่นะอาเทมอย่าร้องแพทริกหุบปากซะไม่อย่างนั้นนายนั่นแหละที่จะโดนเตะออกจากกลุ่มเองน่ะแล้วเราจะขังพวกนั้นตอนไหนล่ะ
บอกแผนมาเลยว่าให้ทำอะไรบ้าง
เราจะขังพวกนั้นตลอดทั้งคืนเลยเหรอ
ใช่ทั้งคืนเลย
ฮุเร่ฮุเร่โดนซะบ้างเจ้าดีมาก
เจ้าเต้าของเขา เข้าใจไหมเราต้องทำตามแผนเป๊ะๆเลยนะ
เราจะพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ
ยาน่าเธอมั่นใจนะว่าเธอช่วยฉันได้จากแผนเนี่ย
ไม่ต้องห่วงอาเทมฉันนะคำไหนคำนั้นอยู่แล้วย่ะ เอาล่ะกุญแจอยู่ไหนยาน่าใช่อันนี้ไหมใช่เร็วเข้าเอามานี่ให้ตายยาน่าหวังว่ากล้องจะไม่จับหน้าฉันตอนกำลังขโมยนะอย่าห่วงหน้าไม่หรอก
ยาน่าแผนได้ผล
ชู เอาล่ะทุกคนพวกเราไปกินพิซซ่ากันเถอะเราไปกินพิซซ่ากัน
ใช่แล้ว
ไปเถอะ เอาละนะ ไดอาน่า
ดีมาก
อะไร 10G รู้สึกกลัวที่จะกลับบ้านคนเดียวเหงาๆตอนมืดเหรอจ๊ะ
ฟังนะฉันไม่พาพวกเธอกลับบ้านหรอกฉันจะพาเพื่อนกับไดอาน่ากลับ
อาฮะเราไม่ได้อยากให้นายพากลับบ้านอย่าแค่อยากจะบอกว่าผอ.เรียกดีมากกับไดอาน่าไปคุยที่ห้องผู้อำนวยการดูน่าจะเป็นเรื่องด่วนมากๆด้วยเลยล่ะเร็วเข้าผอ.ตามหาเธอไปทั่วจนหัวเสียหมดแล้วเนี่ยสวยแล้ว
อ่าฮะ สวยแล้วไดอาน่าเราจะไม่ไปกินพิซซ่าแล้วเหรอ
หมายความว่ายังไงไปอยู่แล้วสิเธอไปที่ร้านแล้วก็สั่งไว้เลยเดี๋ยวฉันกับดีมาจะตามไปทีหลัง
ให้ตายไดอาน่าพอต้องการอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันดีมารีบไปหาเธอแล้วรีบไปร้านพิซซ่ากันเถอะสาวๆรออะไรอยู่รีบไปสั่งซะสิฉันหิวแล้วเนี่ย
ได้เลยจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
ไปสิไปสิ
ดีมาไปกันเถอะ
ไปกัน
ขอให้โชคดีนะจ๊ะไดอาน่า เข้าไปยังวิ่งเร็ว พวกไหนถึงโกหกเรากันเนี่ยผอ.กลับบ้านไปนานแล้วนะ
ตลกร้ายเป็นบ้า
เอ้าหายไปไหนกันเนี่ย ว้าวแจ่มเลยได้ไปร้านพิซซ่ากัน
ไปกัน
ฝันดีนะดีมาไดอาน่าเจอกันวันจันทร์นะ ไม่ดีมากโอ้ไม่นะเพราะเขาขังเราไว้เราจะทำยังไงกันดี
ให้ตายไดอาน่าเราจะทำไงดีอ่ะ
ฉันคิดว่าพวกเขาแค่อำเราเล่นคิดว่านะแต่วันนี้วันศุกร์งั้นอีก2 วันเลยนะเราออกจากที่นี่ก่อนวันจันทร์ไม่ได้แน่เลย
ไดอาน่าทำไงดีอ่ะฉันกลัวแล้วถ้าที่นี่มีผีล่ะไดอาน่าฉันอยู่ไม่ได้แน่เลยอ่ะ
ดีมากอะไรของเธอเนี่ยผีเผลออะไรเธอไม่ได้กลัวมาสักหน่อยนี่นา
ใช่แต่ฉันกลัวพวกมาเฟียพวกนั้นถ้าเข้าโรงเรียนมาตอนคืนแล้วเจอพวกเราล่ะจะทำไงดีอ่ะ
ดีมากหมายความว่ายังไงกันไม่ใช่ว่าถ้าพวกนั้นเข้ามาเธอจะปกป้องฉันไม่ใช่เหรอเธอโกหกฉันงั้นเหรอ
ไดอาน่าฉันปกป้องเธอได้ที่หน้าประตูไม่ใช่ที่โรงเรียนไดอาน่าโทรหาแม่เธอสิแบตฉันใกล้หมดแล้วอ่ะ
ดีมากฉันไม่คิดเลยว่าเธอจะเป็นแบบนี้คิดว่าเธอจะเก่งไม่เหมือนกับไอ้ขี้แพ้อย่างอาเทมนะตอนนี้รู้แล้วว่าพวกเธอก็เหมือนกันไปหมดเลย ดีมากแบตโทรศัพท์ของฉันก็หมดแล้วเหมือนกันหวังว่าพ่อแม่ของเราจะออกตามหาเรานะ
ไดอาน่าฉันทนไม่ไหวแล้วฉันกลัวที่แคบอ่ะ
ไม่เอานะดีมากเธอไม่เป็นไรหรอกใจปลาซิวหรือยังไงกันพอพ่อแม่เห็นเราไม่อยู่บ้านพวกเขาก็ออกตามหาเราแน่อยู่แล้วอ่ะ
ฉันหิวอ่ะแม่ฉันมักบอกเสมอว่าต้องกินข้าวให้ตรงเวลา
ดีมากฉันก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ขอโทษนะฉันไม่มีอาหารเลยเพราะเราไม่ได้ไปกินพิซซ่ากับเพื่อนๆของเรานะสิเข้าใจบ้างหรือเปล่าล่ะพ่อหนุ่มขี้ป๊อดเอ้ย
ขอดูกระเป๋าแป๊บเผื่อมีอะไรให้กิน เจอแล้วคุกกี้จากเดือนที่แล้วอ่ะ
ดีมากอย่ากินคุกกี้เก่าๆสิ อันนี้ฉันมีกล้วยอยู่2 ลูก อยากได้สักอันไหม
ไม่ปฏิเสธเลยไดอาน่าฉันไม่ชอบกล้วยแต่คงเลือกไม่ได้แล้วล่ะขอบคุณนะ
ดีมากแล้วฉันล่ะ
ขอโทษนะไดอาน่าคนแกร่งคือผู้ชนะ
อะไรนะดีมากแข็งแกร่งแล้วอยู่รอดงั้นเหรอดีมากเธอมันขี้ขลาดมากขี้ขลาดกว่าอาเธอเป็นร้อยเท่าเธอมันจอมหลอกลวงโกหกให้ตัวเองดูเท่เธอมันแย่มาก
ไดอาน่าฉันไม่ได้ขี้ขลาดแต่ฉันกลัวไดอาน่าช่วยด้วยข้างนอกมีผีอยู่อ่ะ
ดีมากฉันไม่อยากอยู่ที่นี่กับนายฉันจะขึ้นไปชั้นบนแล้วรอจนกว่าพ่อแม่ฉันจะมารับกลับบ้านและพาฉันออกไปจากที่นี่
ไดอาน่าอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวสิฉันเป็นโรคกลัวที่แคบนะแล้วเราจะกินอะไรใน2 วันนี้ล่ะ
ดีมากรู้อะไรไหมนี่เป็นวันที่แย่ที่สุดในชีวิตฉันและแย่กว่านั้นก็คือการต้องมาติดแงกกับนายที่นี่นะพวกเธอเชื่อใจนายคนนี้ไหมแบดแกงขังฉันไว้กับดีมาที่โรงเรียนและดีมาก็กลายเป็นไอ้ขี้ขลาดและฉันจะขึ้นไปชั้นบนเพื่อรอพ่อแม่ฉันมาช่วยนะกด subscribe ช่องนี้กดไลค์และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเจอกันนะบ๊ายบายทุกคน
มาเฟียจ๋าอย่าเข้ามาเลยนะจ๊ะอย่าเข้ามาเลยนะ